ดีครับวันนี้เราก็อยู่ ตัว Space Cab นะครับตัว 1.9 ตัว LDA นะครับตัวนี้ก็จะพร้อมปล่อยรถอีกสักครู่หนึ่งนะครับเรากำลังรอลูกค้าอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเกรด ที่ขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะจากที่เป็นรุ่นตัว S นะครับก็จะเป็นตัว 1.9 LDA นะฮะตัวนี้นี่ก็จะเป็น bi-beam LED นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวนอนนะครับซึ่งจะต่างกับตัวทรงสูงที่จะเป็นแนวตั้งนะฮะครับหน้ากระจังตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียม นะฮะโครเมียมแล้วนะครับ ฮะ ด้านนี้นะครับด้านนี้ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะฮะไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับด้านในของมันเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว Space Cab นะครับ แบบเปิดประตูเล็กได้นะฮะภายในก็จะกว้างขวาง OR นะครับ ฮะ ตัวนี้เป็น โปรโมชั่นนะครับที่เราจะมี ขายไปพร้อมเบาะหนังนะฮะ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นโพลียูรีเทนนะครับ ด้านซ้ายมือสามารถควบคุมวิทยุได้ตัวนี้ก็อยู่ที่หน้าจอประมาณ7นิ้วนะฮะ ครับ ช่องแอร์นะฮะตัวปรับแอร์3ปุ่มนะครับช่องนี้ก็จะเป็นตัว เสียบ ใช้เสียบเซิร์ฟเวอร์โทรศัพท์มือถือได้นะฮะช่องนี้ก็เป็นช่องต่อ USB นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะฮะพร้อมวงแหวนนะครับขยับเวลาถอยหลัง นะฮะ ไฟเลี้ยวนะครับช่องเก็บของนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวของก้านปัดน้ำฝน นะครับ หน้าจอของเราก็จะเป็นแบบ MID นะฮะมีปุ่มบอก ให้เปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทกุญแจรีโมท นะกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ครับ ด้านใต้นี้นะฮะก็จะเป็นช่องเก็บเครื่องมือและก็แม่แรง นะเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับด้านนั้นก็จะมีนะฮะด้านนั้นก็จะมีนะครับแต่ด้านจะเป็นช่องเปล่าๆนะครับไม่มีของ นะฮะ ครับเวลาปิดเนี่ยเราต้องปิดบานเล็กก่อนเสมอนะครับปิดบานเล็กก่อนเสมอนะครับส่วนแผงข้างนี้ นะครับ แผงข้างนี้เนี่ยจะมีตัวกั้นไว้นะครับตัวนี้ก็คือยังไม่ให้เปิดใช้งานประมาณ7วันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเซ็นทรัลล็อกนะฮะ กระจกด้านซ้ายมือถ้าเรากดตัวนี้ลงด้านซ้ายก็จะไม่ทำงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟฟ้านะครับส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นปรับเลน ด้านนี้นะฮะปรับเลนด้านนี้ได้นะครับซ้ายขวานะฮะ ตัวนี้ก็สามารถ ปรับตั้งไฟหน้านะครับกรณีที่เราบรรทุกของน้ำหนักเยอะๆนะฮะไฟหน้าเชิดเราก็สามารถปรับมาลงได้3ระดับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัว เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็เปิดฝาห้องเครื่องนะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านท้ายมันเนี่ยครับด้านท้ายมันรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยตัวนี้จะบอกนิดนึงนะครับคันนี้เราก็คือขายพร้อมนะฮะฟิล์มนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกันศาสตร์ตะกี้ที่ท่านเห็นก็จะเป็นเบาะห้องแคปแล้วก็จะมี liner นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีล้อแม็กแล้วนะฮะรุ่นนี้มีล้อแม็กแล้วนะครับ เป็น ล้อขนาด 16 นะครับขนาด 16 นะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED เห็นไหมฮะไฟเลี้ยวมันจะเป็นแบบ clear lens นะครับตรงนี้คือ LED นะนี่คือไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้คือไฟถอยนะสัญลักษณ์ DDI นะครับถ้าไม่มีตัว Z ไม่มีตัวอะไรเนี่ยนั่นก็คือตัว 1.9 LDA นะฮะกันชนท้ายแบบ 2 สเต็ป กล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัว เปิดฝาถังเติมน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันขนาด 76 ลิตรนะฮะตัวนี้สามารถเติม B10 B20 นะฮะเติมน้ำมันได้ทุกเกรดแล้วนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพิ่งออกมานะครับมีการปรับปรุงแล้วสำหรับเติมน้ำมัน B20 ได้นะฮะ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้ายังไงสนใจเนี่ยสามารถติดต่อผมได้นะครับผมอากูจากบริษัทอีซูซุเมโทรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมรุ่นอื่นต่อนะครับขอบคุณครับ